Bring it in.
มากอดหน่อย
I can't wait.
ฉันรอไม่ไหวแล้ว
I'm all ears.
ฉันตั้งใจฟังอยู่
I'm so tired.
ฉันเหนื่อยมาก
I don't know.
ฉันไม่รู้
I was wrong.
ฉันผิดไปแล้ว
Not at all.
ไม่เป็นไร
I feel you.
เข้าใจคุณนะ
Hang in there.
สู้สู้อย่าหยุด
Way to go.
เยี่ยมไปเลย
That will do.
ใช้ได้แล้ว
Let's move on.
เดินไปข้างหน้า
Take it easy.
ทำตัวตามสบาย
Eyes on me.
มองมาที่ฉัน
What a relief.
โล่งอกไปที
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ